นี่
กินไหนกินไหน
เอ๊ะกิน
อย่างก็ได้ใส่ซอส
อยากกิน
ตอนแรกก็พูดถูกนะพอแม็กซี่ก็พูดตามแม็กซี่เลย
โอ้
เออ
โอ้
อิทธิพลสูง
ทำไมน้องเปียกอ่ะ
ต้องเฉียวต้องเฉียว
อ๋อ
เมื่อกี้น้องเฉียวเอ้ยตกได้
เมียกินไหมคะ
กิน
no ตัวโน้นไม่ได้หมายถึงน้ำ
อยากกินนี่
แม็กซ์แม็ก
อยากกินหมูอยากกิน
กิน ข้าวมันไก่หรือมันเป็นข้าวมันไก่กินไหม
ไก่ค่ะ
กินเมียเมียไม่ใช่แตงโมเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่เออไม่ขึ้นโต๊ะลูกเดี๋ยวมันโต๊ะกระโดดแล้วเดี๋ยวล้มลูก
ไม่ไม่ขึ้นหรอก
ไปกันนมอ่ะทำไมทำไม
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวตา
กินอยากกินมีนมอ่ะ
อืมเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้
มองไม่ได้เอ้ยอันนี้เผ็ดเผ็ดอันคือเผ็ดเนี้ยมาไปที่เอามาผม
ไม่ต้องมัด
มัด
ผู้ชายไม่ต้องมัดลูก
วันไปที่วันไม่ใช่วันไม่ใช่วัน What?
เหม็นบุหรี่
What? ตั้นปิ้วฮ่าฮ่ามามีมาไม่มาที่อยู่ไหนมาที่อยู่แบบนี้มาที่โยนทิ้ง
แป๊บนึงนะยาเดี๋ยวตาป้อนนะคะใจเย็นนะลูกนะ
มาตาไปที่ต้องมาที่ต้องกินอ่ะ
นัด
ไม่ใช่กินอันไหน
กินไก่มันตาเมีย
เหรอ กินไก่เหมือนตามีอา
อ่ะฮะ
เหมือนตามี
มันตาเมีย
ได้แค่ almost done
ไก่
ควันเหม็นอ่ะกลิ่นเหม็นนั่นไม่มีลมนะ ลมมันร้อนทางนี้ลูก
อยากกินโค้ก
เมีย เอากินโค้กอยู่นี่โค้กอยู่นี่
โค้
อย่าหยิบออกมานะ เดี๋ยวโทรศัพท์ตาหล่น
กอมอม
ไม่อุ้มเหรอลูกมามามา
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
เจ็บไหน
ไม่ตา
อืม
ไหนผมที่ไหนมาเร็ว
ตา ไม่ชื่อตาตา
ตุ้มตุ้มแล้วระเบิดเลยระเบิดแล้ว
โรเบิร์ตเอ้ย
เมียเมียปอแปะ
ป๊าเป็นไหน
ปอแปะเออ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 มันระเบิดแล้ว มันแตกแล้ว เออ เออ
แต่เมีย
อุ้ย
น้องเทีย
เอากิน
ชิมอร่อยไหม
พอกินได้อยู่
อุ้ยโอ้ยเขาแค่นี้อ่ะกินอะไรดิ
แต่ว่าตอนนี้ที่จะเริ่มอะคือเริ่มจากคำตอบก่อนอย่างเดียวเลย เพราะคำตอบจะเป็นในตัว vocab
เช่นคำตอบประมาณ
เช่นตอนนี้คือทั้งหมดเลยอะคือจะได้ทำคำตอบทั้งหมดเช่นเหมือนหนึ่งหนึ่งถึงยี่สิบตอนเนี้ยหนึ่งถึงยี่สิบก็คือจะเป็นเกี่ยวกับอ่า
อืม
topic ที่หนึ่งก็คือ back to school ใช่ไหมแล้วสมมติ topic ที่สองมันเกี่ยวกับ places ก็จะใส่คำตอบไปก่อนเลยเกี่ยวกับว่าคือยังไม่ได้คิดคำถามว่าคำถามคืออะไร แต่คำตอบก็จะมีแบบว่า places ก็จะมี beach อ่า police station อะไรแบบก็จะใส่คำตอบไปก่อนเลยว่า
อ้าว
อ่าคำถามที่หนึ่งของ topic ที่สองอ่ะ
ไม่เล่นหรอกเดี๋ยวมันกระเด็นใส่หน้า
ก็จะเป็นคำตอบคำแรกอะคำตอบแรกก็คือ
ตักกินดีๆ
beach ไม่รู้คำถามว่าคืออะไรแต่รู้ว่าคำตอบคือ beach